ต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีธาตุลมเข้าสู่การอ่าน Bi-Weekly นะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายน ชาวราศีธาตุลมจะมี เมถุนตุลแล้วก็กุมนะคะ การอ่านของเราในวันนี้ก็เป็นการอ่านแบบรวมๆ โอเค มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบ ประมาณนี้จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ คนที่มีลัคนาอยู่ในราศีธาตุลมก็สามารถดูได้นะคะ พลังงานคุณในช่วงท้ายเดือนพฤศจิกเป็นช่วงที่รักอิสระในตัวเองดีนะ แต่หลักๆก็คือจะเน้นการใช้ชีวิตไปเรื่อยๆคนเดียวแบบมีความสุข ไม่ต้องมีใครก็ได้ แต่ก็หาใครก็ได้ไม่ได้ขาดถ้าต้องการ โอเค เป็นได้ทั้งเรื่องของการงาน เรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของชีวิตที่เป็นโสดก็ได้ เพราะพูดเห็นภาพว่าแบบ มันเป็นความโสดที่มีความสุขอะเพราะว่าตัวคุณอาจจะมีความสัมพันธ์เชิงมากกว่าเพื่อนที่ไม่ใช่แฟนไม่ยึดติดอะไรในกันและกันรักสนุกก็ได้ มีความสุขดี นะ แล้วก็คุณอาจจะมีโอกาสได้ไปพบปะผู้คนหลากหลาย เลยแหละ international มากเลยปุ้นไม่รู้สิ มันเป็นภาพที่เกี่ยวกับ อะไรก็ได้ ใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้มันพูดถึงอะไรนะ ดูจากหน้าไพ่แต่มันมีความรู้สึกว่า คงจะมีอะไรหลายอย่างให้คุณอยากทำที่หลากหลาย หลากหลายจริงๆเนี่ยมันขึ้นไพ่ที่เกี่ยวกับ มี passion ในตัวเองสูง มีความเป็นผู้นำสูง บางคนธาตุลมคุณมีอีโก้ด้วยนะ ที่แบบก็อยากได้อันนี้ อยากกินอันนี้ อยากไปทำอันนี้ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นความสบายใจส่วนตัว ใครจะไปด้วย กินด้วย หรือไม่ ไม่เป็นไร ไปคนเดียวก็ได้ อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ และขึ้นไพ่ Chariot เป็นไพ่ The Devil แล้วก็เป็นไพ่ The Emperor กับไพ่ King ถือไม้เท้า มองว่า เป็นพลังงานของความแบบไม่พักอะอย่างที่ปุ้นบอกไปมันมีอะไรที่เราอยากทำเยอะ แล้วแบบ เรา energy ตรงเนี้ยมัน พูดยังไงดีอะมัน โอเค มันขึ้นไพ่ที่เกี่ยวกับเวลาที่เราได้ใช้เวลากับใครก็ตาม ไม่ว่าจะเพื่อนเป็นเพื่อนฝูงสังคมแฟนคุณคนคุยหรือว่าคนในครอบครัว คุณอยากอยู่ตรงนั้นนานๆ เพราะว่าเวลาที่คุณอยู่ในคนเหล่านี้ คุณมันจะมีความเป็นผู้นำอยู่ แล้วเราเนี่ยชอบ feeling ของการได้นำ โอเค ทุกคนทำตามเราหมด ทุกคนเดินตามในสิ่งที่เราบอก แล้ว เราสบายใจ โอเค มันขึ้นภาพนี้จริงๆ แล้วก็มีอะไรอีก โอ้มันก็จะมีคนต้านหรือคนเบื่อเราบ้าง ถ้าคนที่มีแฟน หรือคุณมีคนสนิท คนใกล้ตัวสนิท เขาจะรู้สึกว่าห้ามอะไรเราไม่ได้เลยเหนื่อยมาก เบื่อมาก แต่ก็แบบต้องตามคุณน่ะ เข้าใจภาพป่ะ เพราะว่าคุณเป็นผู้นำอยู่อ่ะ แล้วโดยเฉพาะคนมีแฟนนี่คุณก็คือติดแฟนมาก อยากอยู่ใกล้ตลอดเวลา อยากไปทำอะไรด้วยกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคนคุยหรือแฟนคุณเหนื่อยกับพลังงานคุณมากเลย เมื่อไหร่คุณจะนอน เมื่อไหร่คุณจะไม่ทำอะไรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจภาพปะนะ เพราะว่าปุ้นเชื่อว่าคนที่คุณมีปฏิสัมพันธ์ด้วยอย่างที่บอกอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม พวกเขาก็ดูเหมือนมีภาระหน้าที่ เช่นเขาจะต้องไปทำงาน เขาจะต้องไปทำนู่นทำนี่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่ สังคมของคุณหรือคนของคุณเขาออกแนว empath ออกแนวแบบ people pleaser คือเขาเอาคุณขึ้นมาก่อน เขาให้เกียรติ เขาแคร์ เขาก็คือพักเรื่องตัวเองเอาไว้หรือทำให้เสร็จก่อน แล้วก็มาให้เวลากับคุณเต็มที่ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย ยอดเยี่ยมเลย <laughs> เธอมีเวลาให้ฉันเยอะมาก ไปเราไปทำนู่นทำนี่กันอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจภาพปะ หรือแม้แต่ในเรื่องของการคุยงานอะไรก็ตาม พวกเขาก็ยอมฟังคุณหมดแหละ เพราะว่าเขาคงอยากให้งานหรือการเจรจาอะไรใดๆเนี่ยมันก็ออกมา ได้ดีอะนะฮะ แต่บางคนเขาก็ไม่ง้อนะ ไม่ง้อเหมือนกัน ถ้าคุณจะมาแบบ สนใจหรือไม่สนใจในข้อเสนอ หรือถ้าเป็นเรื่องราวความรักคุณจะสนใจเขาไม่สนใจเขาเขาก็ไม่ได้แคร์ เพราะว่าตัวเขาเองเขาก็มีที่ไปหรือมีโอกาสของตัวเองเช่นเดียวกัน ก็นั่นแหละค่ะ มันก็เจอได้หลากหลายรูปแบบในเรื่องของคนในช่วงนี้ และถ้าก่อนหน้านี้ตัวคุณเองเนี่ยนะไปเจอใครที่แบบเป็นเรื่องของ relationships ความสัมพันธ์กับใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ เขาตัดสินใจสุดท้ายละ เขาก็ไม่เอาละเหมือนกัน เขาก็ไปอยู่กับคุณละ เขาก็จะไปได้ดีกับชีวิตนะ เขาก็จะไม่หวนกลับมาเหมือนกันค่ะ ตัวคุณเองก็อาจจะมองว่าคุณเองก็มีตัวเลือกทางเลือก ผมก็ไม่แคร์เหมือนกัน ฉันก็ไม่แคร์เหมือนกัน มีอยู่ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวในอนาคตก็ได้นะคะว่าคุณอาจจะมีปัญหาอะไรกับใครสักคนหนึ่งที่ต่างคนต่างไม่แคร์กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วแต่เธอเลย แล้ว สองคนพอแยกจากกันไปก็จะไปมีชีวิตที่ดีนะคะ ไม่ได้มีใครที่แบบชีวิตแย่ลงเลย เพราะมันอาจจะถูกกำหนดมาให้เราไปเติบโต ในเส้นทางของตนเอง เพราะว่าคุณหรือฝ่ายตรงข้ามก็มีข้อดีที่พัฒนาต่อได้ในแบบของตัวเองเช่นเดียวกัน นะคะ ถ้าเกิดคุณมีคนคุยอะไรในช่วงนี้ก็มองว่า นานๆเข้าเขาจะเริ่ม ไม่ค่อยเชื่อฟัง โอเค ก็อาจจะมีลูกน้องก็ได้ อาจจะมีเพื่อนร่วมงานหรือ partnership ธุรกิจหรืออะไรประมาณนี้ในชีวิต เริ่มต่อต้าน เพราะว่าเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วคุณก็ไม่ยอม เหมือนกันทีนี้เนี่ยมันจะออกแนวประมาณว่าแบบเริ่มเข้าใจนิสัยใจของกันและกันมากขึ้นมันจะคุยแค่เรื่องของการงานเรื่องส่วนตัวจะไม่คุยกันละก็จะได้เห็นอะไรบางอย่างในเรื่องของผู้คน relationship ในช่วงนี้ที่มีจุดเปลี่ยน นะคะอ่ะทีนี้ธาตุลมมีอะไรอีก ธาตุลมธาตุลม คือพลังงานธาตุลมเนี่ยมันมีไพ่ เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะมันเป็นไพ่พลังงานบางอย่างที่แอบแฝงอยู่ในชีวิตคุณในช่วงนี้ ที่มันเป็นพลังงานของอะไรที่คุณเนี่ยไม่ได้ต้องการอยู่ในชีวิต ไม่ต้องการให้อยู่ในชีวิตเช่น คุณไม่ต้องการความสัมพันธ์กับใครบางคนแล้วคุณบอกเลิกบอกตัดไปแล้วแต่กลายเป็นว่าพลังงานของคนนั้นหรือเรื่องราวนั้นมันยังอยู่ในชีวิตปัจจุบันของคุณแม้ว่าคุณจะไม่ได้เอาแล้วพูดไม่รู้ว่าทำไมมันยังขึ้นมานะแสดงว่าคุณน่ะ ในจิตใต้สำนึกคุณรู้สึกว่า เจ้าสิ่งนั้นคนนั้นหรือเหตุการณ์นั้นน่ะมันฝังใจคุณเป็นอย่างมาก ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นตัวกระตุ้นให้คุณรู้สึกไม่อยากจะแคร์ แต่คุณเข้าใจไหมว่าเมื่อสิ่งนี้มันเป็นจิตใต้สำนึกแล้วคุณไม่ลืมอะค่ะคุณจะไม่มีวันลืมเข้าใจภาพปะ โอเคยกตัวอย่างเช่นมีคนเคยบอกว่าคุณทำสิ่งนี้ไม่สำเร็จหรอก แต่คุณรู้ว่าคุณทำได้แน่แต่ไอ้คำพูดเนี้ยของคนคนนี้แล้วคนคนนี้หน้าคนนี้ด้วยมันยังอยู่ในจิตใต้สำนึกเราเสมอ คือ คุณในช่วงนี้เป็นประมาณเนี้ยเหมือนจิตใต้สำนึกเรามีเรื่องของใครสักคนหนึ่งอยู่ในข้างใน ทั้งที่คุณก็เดินไปข้างหน้าแล้วนะหนึ่งใช้ชีวิตของตัวเองได้รักอิสระมีการเริ่มต้นใหม่ความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆสนุกสนุกก็ได้ แต่คุณต้องการ ที่จะพิสูจน์ตรงนี้ให้ใครบางคนเห็นว่าคุณสามารถก้าวข้ามผ่าน ในสิ่งที่คุณน่ะ ถูกตราหน้าเอาไว้ได้อย่างแน่นอนถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้คุณพิสูจน์ไปแล้วด้วยซ้ำ แต่ดูเหมือนว่าเราแค่คิดของเราไปเอง ว่าแบบ ผมไม่สนใจฉันไม่สนใจหรอก อะไรอย่างเงี้ย มีอะไรอีก มันจะมีคนที่ค่อนข้างจะยึดติดกับคุณในช่วงนี้ด้วยนะอาจจะเป็นคนคุยคนที่เขามาชอบเรานู่นนี่นั่น เขาก็ติดเราในเรื่องของมุมมองเสน่หานะ แต่ตัวของคุณเองก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ คุณเน้นไปที่การทำงาน การวางแผน การลงทุนทางการงาน เป็นเรื่องหลักๆที่คุณจะให้ความสำคัญอย่างมากในช่วงนี้ เพราะว่ามันค่อนข้างวุ่นวาย หรือจัดระเบียบค่อนข้างที่จะลำบาก แล้วก็หงุดหงิดด้วยเป็นประจำเลย ทำให้คุณเนี่ยไม่ได้จะไปโฟกัสถึงขั้นว่าแบบอยากจะโฟกัสที่ใครเป็นพิเศษอะนะคะ คือถ้าจะมีก็คือขอเป็น connection ที่สบายใจ เจอกันได้เมื่ออยากเจออะไรเงี้ยแบบเขาเข้าใจเราเราเข้าใจกัน แต่ไม่ต้องมายึดติดกับคุณมาก เขาต้องไปมีชีวิตของตัวเองเหมือนกัน ประมาณนั้นถึงคุณสองคนเนี่ยจะไปด้วยกันได้ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์นะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการงานอะไรอื่นๆ ก็คือคุณก็อยู่ในความรับผิดชอบของตัวเองได้ดี มีความเป็นผู้นำในตัวเองได้ดี เรื่องเงินก็นั่นแหละเหมือนหมุนน่ะเหมือนหมุนไปมา แต่ก็คือไม่ได้ขาดอะไร ก็โอเคเรื่อยๆนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆชาวราศีธาตุลมปุ้นมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อยากทำอะไรในแบบที่เป็นตัวตัวเองอะค่ะแล้วก็ ไม่ต้องให้ใครมายึดติดที่ตัวเองมาก เพราะว่าเราอยู่คนเดียวได้ด้วย ใครมางงแงงงแงอะไรประมาณนี้ก็จะรู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่าอยากให้เขาไปมีชีวิตของตัวเองเหมือนกันนะไม่ต้องมาอะไรกับคุณประมาณนี้จริงๆพูดว่าคุณชอบความสัมพันธ์ที่ไม่ยึดติด ความสัมพันธ์ที่พวกเขาได้เป็นตัวเองเหมือนกัน ไปทำงานไปหาเงินไป อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราค่อยคุยกัน หรือเวลาว่างค่อย เท็กซ์หาก็ได้อะไรประมาณนี้ คือควรจะเป็นความสัมพันธ์แบบชิลๆ ทั้งเรื่องของสังคมบริวารกัน ความรักนะคะนู่นนี่นั่นทุกอย่างเลยปุ้นกำลังพูดถึง relationship คือความสัมพันธ์ มันถึงจะโอเค และนี่คือคำทำนายสั้นๆ ง่ายๆ ที่ปุ้นเอาฝากให้กับคุณในวันนี้เพื่อชาวราศีธาตุลม ถ้าคุณสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาได้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะ ถ้าคุณชอบ โอเค นี้ลาก่อนเราเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปค่ะ